ค่ะ พบกับ JK โน ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ชมกับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ มีเงินไม่ถึงล้านก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้แล้วนะคะ บ้านเชียงพิณค่ะ ปรับลดราคาจาก แปดแสนเก้าหมื่น บาท เหลือ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว จอดรถได้หลายคันนะคะ เชียงพิณจังหวัดอุดรธานีนะคะทุกท่าน แถมแอร์หนึ่งเครื่องค่ะ สองหมื่น สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู และมีเครื่องทำน้ำอุ่นของ Panasonic อีกหนึ่งเครื่องนะคะ ที่ดินขนาด เก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านนะคะ มีพื้นที่ให้ปลูกพืชผักสวนครัวข้างบ้านได้ด้วยค่ะ และทำเลอยู่ห่างจากสี่แยกบ้านถอนวิไลพระ หกจุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดวัวข้อง อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.ด้วยนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ราคาคุ้มๆ บ้านหลังใหญ่ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆแบบนี้ ท่านใดมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่จังหวัดอุดรธานี ลองเข้าไปชมแปลงจริงกันดูนะคะ หกแสนเก้าหมื่น บาท ราคาโปรโมชั่นพิเศษค่ะ นัดชมและตรวจสอบเลขโฉนดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจและประโยชน์ของท่าน สวัสดีค่ะ